ครับ สวัสดีครับ
อันข้างในนี้คือเลข 7
ค่ะแม่นอยู่
แต่ว่าตัวนี้เป็นเก้า
เขาก็เบิ่ง
ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซี
ตีเขา
มหาเฮง เหรียญจะลงวันนี้แล้วนะมหาเฮง
ครับผม
ค่ะ เหรียญลงมื้อนี้ค่ะ
วันที่ 29
วันที่ 29
อย่าลืมนะคะ วันที่ 29 ปู่
นี่คือสิเอาเหรียญ เหรียญสลึง เหรียญ 50 ตังค์เนาะครับเนาะ
เหรียญ 50 ตังค์นี่ล่ะค่ะ
ครับผม
สิเป็นแผ่นทอง สิเป็นเหรียญพระ เหรียญหยังเพิ่น
ครับผม
มาหลายนี่ค่ะ แผ่นทอง
ร่วมกันนั่นแหละครู
แผ่นทองสลักชื่อค่ะนี่
อืม
นี่ค่ะ หลายผู้หลายคนเพิ่นรวมมาค่ะ หลายอย่าง
เหรียญก็อยู่ในกล่องนะคะ เหรียญก็
เพิ่นสิเอาลงในกล่องดวงใจ เพิ่นว่ากล่องดวงใจ เอาลงแล้วเพิ่นก็สิปิด
มื้อแม่ครูมาวัดอันฐานพระนั่นไหมครับ
ครับผม
ย่ำผมไปฝันยามมื้อเช้าก่อน แจ้งแล้วล่ะ
โอ้ มื้อเฮามามื้อนั้น มื้อปู่บอกมาถาม
มันพอดี
เออ ว่าจังได๋
ว่าเพิ่น ปู่ว่าไปวัดลงอีกด้วยว่าซั่น ได้เท่าใดว่าซั่น วัดเท่าใดก็บ่ได้ วัดลงก็เลยได้ 508
เตี้ย
508 ตัวเดียวกันค่ะ อันนี้คือการเผยฝัน 508 นะคะ
ผมได้เสียงประตูดังป๊อกป๊อกป๊อก เฮ็ดงานแม่ว่าซั่น
ว้าย
ได้ 508 พอดี
อันปู่ไปสร้างงานวัดเลยก็บ่ได้ตามปู่ว่ามาได้บ่ได้เลยได้ 508 ว่าซั่น
ยังไปคุ้มงานเฮาในฝันมื้อเตี้ย
ไปคุ้มงานในฝัน ฝัน
เพิ่นย้านบ่ทัน
เสยฝัน
วัดเอาให้ได้ว่าซั่น
วัดดีๆ ว่าที่ได้อยู่ซั่น ยังจำได้อยู่ ผู้เคาะประตูบ่มันก่อน
วัดดีๆ เอาให้ได้
508 ตรงกับเลขปู่
วัดไปตั้งหลาย
เตี้ย
เอาไข่เป็ดมาเนี่ย 508
แม่นนี่ 08
ปู่บอกตั้งแต่วันที่ 17 ค่ะ
เรายังว่าให้ไปถามสร้างเสยเบิ่งเด้อ
ครับผม
ว่าวัดฮอดไส มันเพิ่นสิเป็นปัญหาติ
เพิ่นปู่ไปบอกเลยบอกค่ะ สร้างเสย
ฮะ
ปู่ไปบอกเลย
เพิ่นบอกว่ามาวัดเบิ่งไหม วัดดีๆ
เออ
ให้ได้อันนั่นว่าซั่น ก็ลงจุดนั้นพอดี เอาไปตั้งหลายก็บ่ได้
โอ้ วัดแล้วก็เลยเป็น 508 เนาะค่ะ สร้างเสย
แต่ว่าฐานพระสังกัจจายน์แปลกนะครับ วัดจังได๋บ่พอกันจักเทื่อ
แม่นบ่
บ่ลง
บ่ลงโตจักเทื่อ แสดงว่าสิได้วัดเรื่อยๆ เด้นี่
เออ ต้อง
วัดเป็นงวด วัดเป็นงวดไป
โอ้ วัดยังไงก็ไม่ตรงเดิมสักทีนะคะ สำหรับ อาฐานองค์ปู่สังกัจจายสร้างซื้อเพิ่นเป็นผู้ว่า
สิบ่ตรงกับวันฝันบ่
ครับผม
บ่ต้องกันอยู่บ่
ฝันได้79กับ08
บ่
ไอ้บ้านฝันแต่ตองหวดผมได้
อื ม
ครับ
08 ได้ก็
ครับ
แม่น
ว่าจะดู
งวดละหัน57เด้วันฝันได้
หาเจ๊ก็เต็มๆเลยเนาะ
ค่ะ
อืม
งวดนี้ฝันได้79กับ 08
ใจกับลงสีร่องขึ้นแล้วนะครับเนาะส่วนสีขาวร่องขึ้น
อยู่ในฝันปู่ยังไล่ไปเฮ็ดงานอยู่
เพิ่นบอกว่าวัดไหมวัดเอาดีๆ
ยันมาแล้ว
คู่กันกระจาย
เอาให้ได้ว่าซั่น
เอาให้ได้
อืม
แต่งสีแต่งหยังเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่
วัดเอาหลายไปได้ก็บ่ได้ได้
เสริมเติม
นี่ละ
นิดหน่อย
508
แก่เพิ่นเอามาแต่
นะครับเนาะ
จังได้ว่าซั่น
วังคำสนวดพุ่นเด้
ลงสี ลงสีลงพื้น
จากวังคำสนวดเด้ผู้เพิ่นฝาก
เอานะครับเนาะ
สวย
จา
ผู้ใด
มาก
กวังคำชะโนดเพิ่นเอามาเนี่ยคุณแม่เพิ่นเอามา
ไปวัดมาวัดจังได้ก็ได้508 บาท
ลูก แก้ววิเศษเพิ่น
จะน่า
อืม58ก็50นะครับเนาะ5005 0880
50 508
อ่า หรือจะสามารถทั้งสามตัวเลยพี่น้องเนาะ
ขององค์ปู่สังกัจจาย
แต่บ่แน่คือกันถ้าเพิ่นให้เป็นปัญหาเนาะ
อืม
ว่าเราชมเรา
ฟันแล้วก็
น้ำกันเนาะค่ะเนาะ
ไปเคาะประตูพร้อมลุกสั่งไปเฮ็ดงานพร้อม
สร้างไปทำงานด้วยขนาดอยู่ในฝัน
เออ
ลูกไปทำงาน
เออ
แต่ว่าสร้างเสือนี่แอดสังเกตเบิ่งนี่ปู่ตาเล่าหักเจ้า
เออ
ต้อง
เออหาแต่สัก
ครับ
เออ
กดแชร์กับคนตั้งใจ
มันมาอาศัยบารมีปูละ
อืม
เนาะค่ะเนาะ
อาศัยบารมีปูละ
พ่อซื้อจะปีแล้วจ้ะ พ่อจะปีแล้วจ้ะ
52
โอ้ อายุของสร้างเสือเห็น FC สอบถาม
อ๋อครับผมเนาะก็มาเบิ่งบรรยากาศไปกันเด้อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ
มียางไปได้มันดินตอง
เอาตามนั้นเลยครับเด้อ มา
บงนกคืองามเลยเนี่ย
ครับ
นกสนอยู่ไหน
<laughs> ห้างนกไม่จะทางใส่แล้ว
ทางนกใส่แล้ว ปิ้งปิ้งแล้ว
เสียงระฆังดังจริงๆนะครับเด้อ
ปิ้ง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  ลมมาพัดดัง
สำเร็จลุล่วงไปแล้วครับเหลือแต่บูรณะโบสถ์นะครับเนาะ กำลังอยู่กำลัง แต่งสีแต่งนะครับเนาะ
ฮะ
เทศต้องนะครับเนาะ
เขียนเนี่ยก่อน
แจ้งขันว่า
บ้านให้ทางโบสถ์นะครับ
เออซักเสร็จละใส่ขึ้นไปว่าใดแต่ก็ ขึ้นไปก็
<laughs> เออ
มอบหมายให้สร้างเสือเจ้า
ครับผมสร้างเสือเป็นคนนะฮะ
มอบหมายให้สร้างเสืออนุโมทนาสาธุบุญไปน้ำกันพวกน้ำกันให้สร้างเสือนี่ล่ะมอบหมายงานให้สร้างเสือเจ้าล่ะแม่ครู่บ่สามารถสิเบือนขึ้นไปได้
รับชมรับฟังดูกัน
อืม
ยันไปน้ำกันเนาะไม่พูด
ค่ะรวมอธิษฐานไปน้ำกันเด้อเพราะว่าสิเอาใส่กล้องดวงใจของปู่สังกระจายค่ะ เพราะว่าเพิ่นใส่แล้วก็สิได้ปีดค่ะปีดแล้วก็สิได้ทาสีลงสีนะคะ
ครับผม
นั่นแหละแล้วก็สิเป็นพานดอกบัวบัดนี้ข้างล่างสิเป็นพานดอกบัว
เอามารอเบิ่ง
เออมากหลาย
นะครับเนาะก็คือเหรียญนะ
เออมันใส่หลายไปได้ก็บ่เต็ม
เทป่ะค่ะ
ปูเราพุ่งไง
ครับผม
คือเหรียญที่ FC ฝากมานะครับนอกจากแม่ครู่แม่ครู่ก็
เออสาธุนะคะเด้ อลง
มอบหมายให้สร้างเผยเพิ่นเป็นคนเทลงนะครับเนาะ
สาธุเด้อปู่เอ
สร้างเผยก็ได้จัดการเทลงแล้วครับเด้อ
้ยให้ลูกหลาน ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานทั่ว โลกเด้อปู่เอ้ยที่มาขอบุญบารมีน้ำปู่
สร้างเผยเพิ่นได้จัดการเอา นะครับเอาใส่ลงองค์ปู่สังกัจจายนะครับเนาะ
องค์ปู่สังกัจจายรวมแรงรวมใจกัน นี่ล่ะเอาร่วมถวายน้ำกันนั่น
วันที่29
สร้างเสยเอาลงให้แล้ว
ไปมาเห็น
อืม
ก็ขอให้มีโชคไปด้วย
หลายปานยัง
สร้าง
กัน
บาด
เผยกำลังลงให้นะครับเนาะ เดี๋ยวก็เหตุการณ์นะครับเดี๋ยวคุณไปหาเลยครับ
อย่าตกเด้อเยี่ยมเอ้ยเยี่ยมเอ้ย
ว่ายิ้ม
ยิ้มเรื่อยๆกับสิเบือนขึ้นคือกันกับสิลงให้คือกันแม่นบ่อ้าว จับอีกเด้อสร้างเอ้ย ขึ้นเร็วเด้อล่ะ
กล้องจับหลายตัวด้วยกันตกลงมานี่ เห็นทุกช็อตเด้อ
<laughs>
ขยับ
อืม
สาธุนะคะผู้ใดก็มารับชมรับฟังนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภด้วยกันนะคะ เห็นวันที่29นะคะเด้อ
ครับองค์ปู่เพิ่นสองมือแล้ว
เสียงระฆังก็ดังติ้งติ้งติ้งนะคะ
นะครับเนาะก็ เงินเหรียญ50สตางค์25สตางค์นะครับเด้อ
แมนไง
ที่พ่อแม่พี่น้อง
ร่วมกันมา
ร่วมกันมานะครับเนาะ
สายบุญที่ฝากมาทางมหาเฮงแอดกาทำไปแม่คู่แล้วเด้อค่ะเด้อสำหรับเหรียญนะคะเนาะก็คือร่วมกัน
ครับผม ครับผมเนาะ ที่ฝากมาทางแม่ครู่พร้อม
ในมือนี้ แมนทั้งแม่คู่กับมาทั้งเจ๊วันช่างเสียเอก
เพิ่นก็
เอามาใส่น้ำกันนั่นแหละนะแม่คู่
เอามาใส่ร่วมกันมีหม่องเดียวสร้างองค์เดียวเดียวละครับพี่น้องบ่ได้สร้างหลายองค์นี่เนาะ
เออมีหมองเดียวมีหมองเดียวที่สร้างพระสังกระจายมันว่า
ครับผม
ค่ะ
ครับ
เอาว่าลงน้ำกันเลยล่ะ
อ่า
เป็นกล่องดวงใจนะคะเป็นกล่องดวงใจ
อืม
วัดใน58 508เลยสร้างตัว
หัวก็กำลังสิเฮ็ดนั่นล่ะ
เป็นยอม
ครับผม
กำลังสิเริ่ม
เดี๋ยวจะให้แม่ครูพาไปดูเดี๋ยวหลังจากช่างเสยเอาเหรียญลงนะคะ
อืม
สร้างเสยเอาเหรียญลงแล้วเขาจังย่างไปเบิ่งสิเฮ็ดด่านนี้ก่อนจะมาเฮ็ดด่าน
ค่ะ สาธุค่ะคุณพิมพาศรีดา
ก็ได้ยินว่า มื้อสันวันดีกับวันที่19
เออ
เนาะปู่ว่าแต่โดดเลยเด้เนาะมา
ครับผม
ตามเฮาเว้ากันปู่ก็เลยว่าสิเปิดปู่วันที่19แม่นบ่
อืม ครับผม
เพิ่นว่าสิเปิดหีบสมบัติวันที่19เพิ่นบอกแต่โดดเลยเด้
แมนค่ะ
ครับ
แล้วบัดนี้เพิ่นเปิดเพิ่นเลยว่าวันที่19เปิดแล้วเบอร์กุญเอากุญแจเบอร์14แม่นบ่
ครับผม
เพิ่นเว้าอ่ะนะแล้วเพิ่นเลยมาเสลยวันที่
อืม
24
22หรือ14เหรอ
24แล้วแม่ครูเนาะ
เออนี่ล่ะที่มือแม่ครู่ก็ฝันว่าฝันได้22อันนี้
เออ
ค่ะ
คือ
ครับผม
ความฝันแม่ครู่จะสิคิวบ่คิวฝันว่าผู้เพิ่นตายมาแต่โดดแล้วล่ะเพิ่นเขียนให้22ว่าซั่น
อืม
ค่ะ
ว่า
อืม
นั่นล่ะบัดนี้ปู่เลยว่ากุญแจสมพอแม่นว่าซั่นว่าปู่พุ่มเพิ่นบ่เห็นห่วง
อืม ค่ะ
ไปเสียบกุญแจผิด
อืม
กุญแจเบอร์14น่ะบ่ได้แท้มันเป็นเบอร์24เราได้วาง
โอ้
ครับผม
สิ
อ้าวเหรียญลงมาแล้ว
เออหลานเออนั่นล่ะ
เหรียญลงมาแล้วนะคะ
เออแตก
เออ
โปรยถักโปรยลงมา
เออเออนั่นล่ะ
เออ
สาธุค่ะ
ดีแล้วแตกกระจายอันนั้นล่ะได้ลูกหลานได้ทั่วถึงกัน
เออ
ค่ะ
อืม
เอา ขอให้เฮงๆไปด้วยกันนะคะใครที่มาเห็นรับชมรับฟังคลิปนี้
เสียงโคกโคกอยู่ แต่ละเฮาก็พิจารณาเบิ่งปู่ก็เลยว่าเปิด
อื ม
วันที่19 19
เอาค่ะ
ครับผม
บัดนี้มื้อนี้เราก็มาเว้าอีกมื้อนี้วันที่29เลยบัด
ทั้งที่วันที่29เนาะ
อ่า
วันที่29เกียบบอกวันนี้ปู่ก็ว่า วันที่19ให้เอาเหรียญไปลง
อืม
อืม
กูวันที่19ภายในเดือนนี้เด้ออย่า
อืม
อืม
ให้เกินวันที่1เด็ดขาดแล้วว่าจังซี่แม่น
ครับผม
อืม
บ่ล่ะมื้อนี้ก็29แล้ว
อืม
ก็บ่มีแล้วปู่ภายในเดือนนี้มี19มีมื้อเดียว
<laughs> มันผ่านมาหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้อง
ผ่านมาหลายวันแล้ว
แต่ว่าผ่านมาหลายมื้อแล้วแต่ว่าที่ลงแน่ๆก็คือวันที่29เนาะค่ะ
อ่า ครับผม ครับผม
แต่ว่าตามปู่เว้าเป็นปัญหาค่ะว่าวันที่ 19นี่ล่ะ
อืม ค่ะ
อืม
FC พิจารณาด่วน
อืม
พิจารณาด่วนนะครับเนาะสำหรับ
พิจารณาด่วน
หนึ่งเก่านี่นะครับเนาะ
ก่อนที่มันจะหมดแผง
ครับผม
ไปเฮาย่างไปทางนี้ค่ะย่างไปเบิ่ง
อ่า ครับ
อ่า
กำลังสิเฮ็ดหัวเนาะค่ะกำลังสิสร้างกำแพงเนาะค่ะ
เป็นเริ่มดำเนินงานแล้วนะแม่ครูเนาะ
สร้างกำแพงอันนี้สิเป็นประตูโค้งเนาะค่ะ
เป็นแพงก็เริ่มทุบแล้วก็กำลังสิเฮ็ดใหม่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อืม โอ้ปีใหม่บอกมาให้
ครับผม
มาที่เขาสั่งกำแพงเนาะค่ะเนาะค่ะกำลังสิเริ่ม
ก็สิเฮ็ดไปตามลำดับเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะติดตามลำดับแล้วแต่ปูแต่แม่ครู
อ่าประตูโค้งก็เป็นสั่นละพี่น้อง
อ๋อประตู
แต่ว่าเฮ็ดกำแพงก่อนเนาะ
ประตูโค้งไป
เออ อันนั้นบ่แม่นแนวอื่นเด้อประตูโค้งนี่ครับนะ
โอ้หลายปีแล้วเด้ค่ะแห้งหลายปีแล้วเด้
<laughs>
อ่า
ที่บ่ได้แล้วเฮ็ดจักเทื่อเนี่ยหลายปีแล้วค่ะ
อืม ครับผม เสร็จงานนี่แหละพี่น้อง
อ่า
เออเนี่ยคู่คนจะพาเฮ็ด ให้เรียบร้อยไปนำกันนั่นแหละ
นี่ล่ะประตูโค้งกับเบิ่งเด้อ
ครับผม
นี่ล่ะเป็นนี่ล่ะ
เออนี่ประตูนะคะนี่ดู
อืม
สร้างเพิ่นกำลังเริ่มต้นแล้วค่ะ
นี่อยู่ทางเข้าฝั่ง
อืม
ฝั่งด้านองค์ปู่
นี่ล่ะจ้ะเฮ็ดด่านมานี่มาย่างทางนี้บ่เกียบย่าง
ส่วนสำหรับกำแพงนะคะเนาะ
ครับผม
ค่ะไปเลยค่ะ
ย่างทางนี้เนาะค่ะ
กำลัง
สร้างเพิ่นกำลังแข็งตีนแข็งมือ
อยู่ โอ้ค่ะ
<laughs>
นายช่างกำลัง
อืม
นี่คือกำแพงเริ่มทุบแล้วนะคะแม่ครูเนาะ
เริ่มมัน เทเสาเนาะค่ะเทเสาแล้ว
อืมนี่ครับผมเนาะ
เริ่มทุบแล้วค่ะ นี่เสามาตั้งคนกำลังทำงานอยู่แต่ว่าแอดจะเดินไปด้านนี้นะคะ
อืม
ตามแม่ครูไปด้านนี้
ก็เฮ็ดไปเด้อพี่น้องเด้อ โบสถ์อลังการเนาะครับเนาะเฮ็ดกำแพงใส่พร้อมพี่น้อง
ขอบพระคุณหลายๆนะคะสำหรับการเสียสละเวลากดไลค์ให้กับทางช่องเนาะค่ะเนาะทุกๆท่านค่ะที่สละเวลารับชมรับฟัง
อืม
ร่วมบุญร่วมกันค่ะ วันที่29มีดีด้วยพี่น้องที่เด้อ
อืมมือสันวันดี
นี่ก็คือเสาด้านนี้
เสาผียาวไป
ครับผม อืม
ยาวไป
ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะคุณจำปาก็คุณจำปาเฮงกาลาด
อืม
ให้โชคให้มานเนาะเกียบเนาะงวด
ค่ะ
ครับผม
นี้เนาะ
สาธุค่ะแม่ครู
ให้ FC ได้โชคได้มานได้มาสร้างนำกันนี่แหละที่แม่ครูกำลังพาเฮ็
อืม
นี่ค่ะ
ดพาสร้างร่วมกันนั่นล่ะ
นี่สร้างจริงๆค่ะกำลังขุดกันอยู่นู่น
ให้ว่ายาวสุดคุณล่ะ
ไปสุดพุ่นวะแม่ครู
สาธุคุณล่ะค่ะไกลเติบอยู่ค่ะ
อืม
ค่ะ
อันนี้แค่ด่านเดียวเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
แค่ด่านเดียวด่านนั้นด่านทางหลอดไปทางนั้นบ่ทันได้เฮ็ดค่ะเฮ็ดแค่ด่าน
อืม
ครับผม
นี้ก่อน
อืม
ตามงบค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆแม่ครู
ค่ะ
อืม
พาเฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่าบวชกับบูรณะอยู่บ่ทันแล้วค่ะ
ค่ะ
บูรณะไปเรื่อยๆคือกัน
อืม
ยาว สิประมาณแกกันไรบ่ทันได้ถามปู่
อืมค่ะ
ประมาณกว้างเติบอยู่
เอ้า ปิดไปแล้วนะ เอาเชื่อมใหม่ อ๋อค่ะ ขออภัยสัญญาณขัดข้องนิดหน่อยนะคะ
อืม
ชัดไหมชัดไหมคุณสาวนีพาพักดี ตอบแอดด้วย
นั่นล่ะ
หน้าแม่ครูสวยไหมบอกแอดด้วยนะ
อืม
เห็นบ่ว่าสิเห็นหน้า
เห็นหน้าแม่ครูไหม
อืม
บ่
อืม
ค่ะ
คือหน้าหาย
ค่ะ เดี๋ยวเราตอนนี้เราอยู่ที่
อืม
อยู่นี่ละมองกำลังสิเฮ็ดหัวกำแพง
ข้างทางเขา แมนค่ะ
ข้างวัดเนาะค่ะหัวข้างวัด สิเป็นด้านหน้าเนาะค่ะเป็นด้านหน้าท่านนี้เป็นด้านหน้า
อืม ค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นปูนเป็นอิหยังซื้อมาเรียบร้อย
ครับผมคือเตรียมให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ
เตรียมแล้วโอ้แมนแมนเตรียมสิ
เตรียมแล้วค่ะแต่ว่าไก
อ่า
ก้อเนาะค่ะแม่ครู
กับว่าท่านพ่อค่ะ แต่ว่าท่านพ่อไว้ก็ว่าสิสั่งมาเป็น
อ่า เป็นล็อตๆไป
เป็นรถเป็น
ใกล้สิหมดตั้งสร้างใหม่
นะ
มาเป็นเรื่อยๆมาเป็นระยะพี่น้อง
ต้องหาฝนตกบ่ได้
อืม
ต้องหาผาคุ้มกัน
ตามสบายนะคะ
อืม
สร้างตามสบายเด้อ
<laughs> อืม
นายสร้างตามสบายโอ้ยยากเติบอยู่เด้เนาะ
ค่ะแมนแมนแมน
โอ้ยยาวยาว
องค์ปู่อยู่ด้านโน้นนะคะเมื่อกี้นี้ที่
เออบ่ได้รอบเบิ่งจักเที่ยไปคู่ก็ได้
อืม
ค่ะ
อืม
ยาวยาวยาวไปอยู่
อืม
นี่ล่ะ นี่ละรถคันนี้คันเก่าที่รถ
โอ้
อืม
ผมมีไม้เลยบอกแม่ครู
อืม
รถคันนี้ก็คันเก่าแต่อันนี้มันต้นหยังเนาะต้นไห้บ่เหรอ
เออ รถอนุรักษ์
อืมต้นให้ไงครับ
ไม่ใหญ่คักเนาะ ต้นไห้ใหญ่นี่บ่ให้เรียกบ่
อืม
สาธุงวดนี้
ก็สิได้เรียกนำกันนั่นล่ะก็สิ
อืม พุ่มเดียวกันครับผมเนาะ
ร้าน ภูมิเดียวกันลูกหลานก็ได้มาสร้างนั่นในบริเวณวัดแห่งนี้เนาะ
เออ มองไงก็เป็นมองปราบเสี้ยนครับผมเนาะ
ถามค่ะ บ้านเอียงเนี่ยบ้านเลขที่ แอดเจี๊ยบคืออะไรอ๋อ
เออเขาเจ้าถามมา
อืม
เออหมายความว่า
อยู่ว่า บ้านเลขที่เกียบเท่าไรแสดงว่าเพิ่นฝันเกี่ยวบ้านเกียบเลยนี่
โอ้
เอ้ยกะน้ำกันนี่ล่ะ2425นี่ล่ะพี่น้อง
เออใกล้ๆกันนี่ละแม่นบ่
โอ้ บ้านเลขที่แอด254
เออ อืม
นั่นน่ะก็ตัวเดียวกันตัว 2 4 2 5 ค่ะ
ก็อยู่น้ำกันนี่แหละครับ พี่น้องเอ้ย
เกียบหาซี่กันนี่เด้เฮามาจุดธูปอยู่
จุดถูก
เออ
นี่แม่นบ่จุดธูปว่าสิเฮ็ดแดนอิหยังแดนนรกสวรรค์เนี่ย
อืม
ครับผม
แม่ครูจุดก็เห็นเลขอิหยังก็มหาเฮง
เออ
045
เออ
อ่า
054
054 บ่เห็น
ประมาณนี้
อ่าครับผม
5 กับ4
อืม
อ่า
เออเห็น 5กับ4แต่ว่ามหาเฮงเห็นอยู่ทางข้างมันเป็นเลข1ก็มี
หรือว่า 504 แมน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 
อ่า
เออหาแท้คือสิเป็น541จังซี่ก็พิจารณา
<laughs>
ก็อยู่ในวงคือเก่าล่ะ
อืม ครับผม
ชอบ 25ขอให้เฮงๆค่ะ
อืม
ขอให้เฮงๆนะคะทุกท่าน
อยู่วงเดียวกันนั่นล่ะได้วงเดียวกัน
เดี๋ยวจะพาไปดู พญานาค
ตัวเพิ่นมักต้นนั้นพี่น้อง
สองสอง
อ้าว
นี่
จ้าสวัสดี
ครับผม
จ้า
ค่ะ
อืม
สาวเสียจวน
ลูกค้าเสียตัว
ครับผม
เป็นคนขับ
7822
วันนี้เสียจวนขับให้แม่ครูขี่ด้วย
อ้าวเหรออ๋อยังอยู่ตรงนั้นอีกเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ โอ้โอ
เสียจวนเป็นคน้ขับเนี่ยเสียจวนเป็นคนขับให้ขี่ได้เหมือน
อืม <laughs>
ไป
เลขท้ายสองเอียง
เออ
สอง
7222
71กับวนเวียนนี่น้ำพญานาค
เออ
ฝัน
นี่ล่ะ
อืม
ฝันจะถามแม่ครูแม่ครูลืมมั้งวะนะ
เออ
แม่ครูลืมยังเหรอ
ว่ายังไงก่อน
ไม่รู้เหมือนกันต้องถามคำถามเข้ามาใหม่
อืม
อยากถามอะไรแม่ครูถามมาได้แอดจะถามให้ค่ะถามเลยค่ะถาม
มาแดงอีกทีมบ่เนาะมาแดงน่ะ
พิมพ์เข้ามาค่ะ ถ้าแอดเห็นจะอ่านให้แม่ครูตอบให้ นานๆทีนะคะ นี่จะ stream ช่องเจี๊ยบ 165 Channel ขอชอบ14ขอให้เฮงๆค่ะ
อืม
เฮงเฮงน้ำกันแล้วแม่ครูก็เอาคือกัน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
มื้อนี้เป็นคนขับรถ
ครับผม
โอ้ยคนขับรถให้แม่ครู่เพิ่น
อ
โอ้ไม่พลาดทั่ว
ื ม
มันพาทั่วเนี่ยเสีย
แม่น
อืม
จนพาทั่ว
เออลูกสาวอันนึงขับรถออกไปว่าแม่นผม
ลูกสาว
อืม
เมื่อผมแปลงร่างได้เด้บ่ได้แป
เนี่ย
<laughs>
ลงร่างลูกสาว
อ่า
จะมาหลอกยังเว้นเด้อ
อืม
<laughs> ลูกสาวไปเรียนอยู่เยอรมันมาพักครับผม
โอ
อื้
ค่ะค่ะค่ะ
ม
สาว
ลูกสาวเรียนจบแล้วล่ะปเอก
อืม ครับผม
ว่าที่ด็อกเตอร์เพิ่นเลยล่ะครับ
ค่ะ
อืม
ของน้องเกียนที่
แต่ว่าวันนี้เสียไม่ใส่เสื้อ
เออ
อืม
หมายเลขอะไรแอดก็เลยไม่มีปริศนา
อ่า
เออว่ามี
แต่มือเศร้านี่เสียบอกไปแล้ว
อืม
บอกว่าเรียกเอาเลยดิ
อืม
อิ่มกับทวนนาแล้วนะ <laughs> จัดให้เลยดิ
<laughs> อ่า
จัดแล้วเรียบร้อย
ขอโทษที่จะถูกบนล่างวัน
โอ้ค่ะเสียไม่แน่ไม่แน่
อืม
เออเออเออ
อืมบ่แน่เนาะครับเนาะ
เกิดมาเดินทางมากับสายบุญแล้วแม่คู่น้ำมือเนาะ
เออสายบุญเขาจากกรุงเทพเนาะ
ค่ะเดินทางมากับ สายบุญเพิ่นมาแต่ทางไกล
อืม
รวมบุญน้ำกัน
ค่ะ ค่ะมารวมบุญน้ำกันนั่นแหละเพิ่นอยากมาเห็นกับหูกับตาอยากมากราบคารวะปู่ว่าซั่น
เออ ครับผม
ค่ะ ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานก็มี อยากมากราบคารวะปู่มาเบิ่งสถานที่ว่าแม่ครูอันไปสร้างอยู่ไสจังซี่นะคะ
อืม ครับผม
อันนี้แดนนรกสวรรค์รอสักวันเด้อค่ะเนี่ยสิได้เฮ็ด
อ่า เออ
โอ้อยู่ด้านโน้นนะคะ
ให้ลูกให้หลาน
เออ
อืม
รุ่นหลังรุ่น
ค่ะ
จบจากรุ่นเฮาผ่านไป
อืม
ยังสิมีรุ่นใหม่ขึ้นมาแม่นบ่นี่
อืม
มันจะมีบ่ครับ
นี่ล่ะ
หาโอกาส
อืม
นี่ล่ะ
ยากก็ได้ครับ
หาโอกาส
อืม
อ๋อ
ในเบื้องยากแม่นบ่พ่อ
508มายังไงมากับช่างเสือ
ช่างเสย
ทางเสยฝัน
คนฝันมาปูตาไปบอกคนเอาพิจารณาเอา
นั่นนั่นมีเปลี่ยนอีกตัวเนาะเอาติดแล้วได้การเลยเว้ย
อ่า <laughs>
ฝันเล่าฝันในจวน
อืม
เล่าฝันว่า
ย้ำให้ FC หน่อยไหมคุณ
ปูไปหาเรามือแม่ครู่มานี่แหละเพราะว่าแม่ครู่ว่าไปถามสร้างเสยเบิ่งเด้อ
ค่ะ ค่ะ แม่แม่แม่
เออ
ปูว่าพอวัดได้97ฐานมันน่ะ
อืม ค่ะ
อันวัดได้97แต่ว่าบัดนี้มันจ่อโพดเพราะว่าสิให้สร้างเสยขยายออกจาก98สิได้บ่คันนั้นก็ไปถามสร้างเสยเบิ่งเด้อว่าซั่น
ครับ
ก็เลยมาถามสร้างเสยสร้างเสยว่าใดคือเก่าล่ะสัตว์98ก็ได้คือเก่า
อืม
อันนี้คือความจริงบัดนี้ย่ำคืนสร้างเสยได้ไปฝัน
ครับผม
ไปนอนฝันว่าไปวัดไม่ไปวัดไม่สร้างเสยไปวัดไม่ไปคุ้มเราอยู่หั่นล่ะเราเลยวัดว่าซั่นอัน
อืม
อืม
วัดในฝันน่ะ
ครับ
เลยได้508ว่าซั่น
508ก็คือนาตักองค์ปู่สังกระจาย
นั่นล่ะหน้าตักองค์ปูน
อืม
โอ้ความ
เพิ่นฝันเด้อค่ะเด้อ
คือสิแม่นตัวบ่แม่นของเขาเสียจวนสิเขาแล้วติบัดนี้แปด
ยาวความยาว
อืม
ก็เขาต้อง058ทั้ง850เนี่ยมันจะได้บ่ตอน มันก็ถือหมดแล้วตัวเนาะ
อืม อืม
เออมันก็มี
เออ
อืม
มันเกี่ยวกันอยู่เด้นั่นบ่ล่ะ
เนาะมันเกี่ยวโยงกันอยู่บ่สร้างเสยเรา
ครับผม
เออ
ฝันเราอยากคิวอยู่
อืม
โดนๆเราสิฝันเทื่อนึงเราว่าเฮ็ดงานถามยามใดก็บ่ค่อยฝัน
แม่นค่ะแม่ครู
อืม
มีงวดนึงเราฝันเราก็ได้อยู่เด้ล่ะเราฝันอยู่
อืม
ฟันแล้วล่ะ
โดนๆเราสิฝันแต่ว่าเราว่า แต่ว่าก็รีบมาขอไปทำงานแล้วได้ลูกหั่นนะ
อ่า
เราฝันว่าเราวัดได้508
ครับผม
เออ508เส้นเนาะ 508
508
เออ
เส้น508
อืม
เพิ่นวัดจักมันว่าวัดจังได๋ก็บ่ตรงกันจักเทื่อแม่ครู
วัดน้ำใดก็
อืมแล้ววัดใหม่สิ
บ่ทอกันวัดในฝันก็ยังบ่อันนั้นอยู่
แล้วว่าบ่ทอกันจักเที่ยจะเป็นหยังหน้าตักวันพระสังกัจจายแล้วก็แปลกเรากันนี่
เออ อืม
อืม
แล้วว่าวัดเนี่ยมันบ่ได้ทอเก่ามันเป็นจังไดแล้ววะ
ครับผม
อืม
อืม
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
ปูเราลุกเราโพได้บ่
อืม
<laughs>
อ่า
จัดไปจัดไปรถ5808น่ะเนาะ
อภินิหาร
ครับผมเนาะก็
พอกันหมดแล้ว
อย่าว่าเด้อหาแปดแม่สมพรงวดก่อน
มีซ้ำนั่น
<laughs> เลขตัวเก่าตัว
<laughs>
เนาะ
เก่าอยู่เนี่ย
อ่า
เออ57
แม่สมพรเอาเต็มที่
อืม
อ่า
แล้วหาแปดเร็วหา
สวัสดีแม่สมพรด้วย
อืม
มันว่ามันออก
สงสัยน่าจะดู
อืม
57มันออก
แม่สมพรเขา
ในไลฟ์สดหรือเปล่า
58 ใกล้ๆกินเฮาแต้มเดียวอยู่
มาเบิ่งไปเนาะแม่สมพรเนาะ
มาหรือยัง
<laughs>
ทักทายแม่ครูหน่อยแอดก็ยังไม่เห็น
ก็เสีย จวนก็วิ่งแปดแล้ว
แม่น
อ่า
8อยู่บนเนาะ
เนาะ ครับผม
อยู่
แปดอยู่บน
แล้วยังมาเพิ่ม28อีกอยู่
อ่า
ยังได้ให้ได้หมดทุกอย่างอยู่
อืมมี28พร้อมนะพี่น้องเนาะเน้นให้
เออนี่เลยลักสองเลยทั้งไต่ทั้งล่าง
อืม งวดนี้ขี่แตกแท้
แม่น
อืม
ไอ้แบบแตกมาให้
ขี่ขี่
เออขี่แตกแท้เจ้าเมื่อ
จะเมื่อขี่ใช้ช่องซักเอาเองมันนะครับ
<laughs>
แตกเอาเองเลยเนาะ
อืมให้ซักเองเลย
เออ สักเองเด้อ
เออ
สักเองพร้อมเด้อโอ้ตอนนี้คักบ่ล่ะพี่น้อง
เออเพราะว่า หมังมาหลายงวดแล้วเด้
เออ
ต้องได้แมันบ่งวดนี้ต้องได้แม่
ได้
<laughs>
นบ่
FC ต้องถึกแล้วทั้งนั้น
อันบ่ได้ลูกหลานกับบ่ได้ซอยกันสร้าง
ครับ
อืม
แล้วมันได้สร้างหลายอย่างหลายแนวเนาะผู้เพิ่นหูแก้งตาไก่ตาที่เพิ่นก็สิ
แม่นเนาะครับเนาะ อืม
อืม
มองเห็นอยู่ดอกว่าลูกหลานมีสัจจะกิ่งแล้วก็อยากสร้างกิ่งแม่นบ่มหาเฮง
อืม
ครับผม
เออ FC ทั่วโลกเพิ่นก็อยากสร้างนำ
อืม
เพิ่นเห็นแม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างอยากหอยอยากแขนไปนำขอบุญเพิ่งพาบารมีนำว่าซั่น
อืม
อืม
เฮาก็สร้างให้คนรุ่นหลัง ได้มากราบมาไหว้ทั้งรุ่นเฮาปัจจุบันนี่ล่ะแม่นบ่ล่ะคน
อืม อ่า ครับ
อืม
เฮาก็
ผม
เหลือเวลาบ่โดนปูว่าเหลือเวลาอีกบ่มีไผอายุฮอดร้อยดอกแต่ว่าก็มีหน่อยเนาะ
อืม ครับ
ส่วนหน่อยที่มีอายุฮอดร้อย เฮามีชีวิตอยู่ก็ซอยกันสร้างไปปูว่าหอยแขนกันไปนี่ล่ะ เฮาเฮ็ดเฮาสร้างไปเรื่อยๆ
อืมเฮียงใกล้สิปีใหม่แล้วเอ้ย
อืม
ก็สิว่าอายุหลายกว่าเก่าที่ใช้เฮาอีกปีใหม่อีก
<laughs>
แต่ว่าของแอดนี่มีแต่รถลงนี่แหละเสีย
เออ เอ
เออ
14ไปจังซั่นนะ
อ
ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วเฮา
ว่ามันสิเพิ่มขึ้นเลยเตียง
อายุสิว่าหลายก็จะเฒ่าเฒ่าเด้อขออีก40 50ปีเรื่องเฒ่าสิว่าอายคนสิเฒ่าหลายตรงนั้น
เออ
เฒ่าแล้วก็อายคนเลยเนาะ
เออปีใหม่อีเฒ่าไปอีกละหั่น
เออ
ขอเวลาอีก40 50ปีแน่
ครับผม
เออแล้ว
เออ
ห้า
เฮียงย่านเฒ่าอยู่ <laughs> อืม
เฒ่าสิลงหน้าลงหลังแน่
เออมัน
เออ
เตี้ย
เรื่องเด้
เฒ่าบ่คือปูได้ปูแฮงเฒ่าแล้วแฮงอัน
<laughs> แฮงเก่งเด้ติ
เออให้เก่ง
เราสมองดีได้ปูได้เฮาเฒ่าเลอะเลี่ยนเนี่ย
เออ
อืม
แต่ปู่อัจฉริยะมากเลยจำ
เออ
อืม
ได้หมด
จำได้หมดผู้ใดว่าหยังว่าแฟดแฟดแฟดได้หมด
จำได้หมดทุกอย่างเนาะ แอดมินยังตามบ่ทันเลย
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่ว่าแอดสัมผัสว่า
อืม
จำแม่นกว่าแอดอีก
จำ เขาบอกคนกับหูจัก
เออ เออ
จะซักนอนครับ
เออ เออ
คิดในใจก็บ่ได้เด้ปู่
เออ
อย่าตีเราในใจเด้อผู้ใดก็ได้เวลามาหาปู่เราฮู้จัก
เออ
เราหูจักความชื่อ
วางตอนหนาแล้วเด้อปู่
อืม
รับชมอยู่ในขณะนี้ให้มีโศกมีลาภมีโศกมีหมานอนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันกับแม่ครูเด้อค่ะเอาลำลำเรื่อยๆใส่วันที่1นะคะวันที่1ท่านว่า
ครับผม
โศกมันหมานสุขูสุคนค่ะ
ครับถูกต้องแล้วล่ะดีแล้ว
สาธุครับผมเนาะตามนั้นเด้อ
คุณเสียจวนมากมากนะคะวันนี้
ครับผมเนาะตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไปพูดค่าเสียจวน
เออเออ
พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะแนวทางที่
เอาไปครับ
หาฝากกันนะครับเนาะทางสร้างเสย
เดี๋ยวแอดจะพาไปดูมาเองพาไปดู
เพิ่นฝันนะครับเนาะ
องค์ปู่เลย
เพิ่นฝัน ได้508นะครับเนาะ
สตรีมนะคะ
ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
สักรอบหนึ่ง ไป
ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
รับชมรับฟัง
แล้วก็อย่าลืมวันที่19ครับผมเนาะ
เดี๋ยวแอดจะพาไปดู
ผู้ว่าวัน
ก่อนจบ stream นะคะ
ที่ 19นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ
ที่ด้านหน้านะคะ เรากำลังจะเข้าไปด้าน